แชร์สนั่นพ่อบ้านใจกล้าซ่อนเงินเมียในผนังบ้าน สุดท้ายโดนจับได้เจอเป็นหมื่น เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พ่อบ้านใจกล้าทำเอาชาวเน็ตแชร์กันสนั่น โดยเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ที่ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปขณะที่ตัวเองกำลังล้วงเข้าไปในผนังบ้านที่เป็นไม้อัด เพื่อเอาเงินที่เขาซ่อนไว้เป็นประจำออกมา ซึ่งเห็นได้ว่าหนุ่มรายนี้ต้องใช้ความพยายามล้วงเงินอยู่นาน และมีตั้งแต่แบงค์20 ไปจนถึงแบงค์500 แต่แน่นอนว่าแม้ฝีมือการซ่อนของเขาจะแนบเนียนและเก่งกาจแค่ไหน ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของภรรยาไปได้ เพราะสุดท้ายเขาก็ต้องเจาะผนังและเอาเงินออกมาอย่างที่เห็น ต้องบอกเลยว่าคลิปดังกล่าวเรียกเสียงฮือฮาจากชาวเน็ตได้เป็นอย่างมาก และพากันถามว่าเอาเงินเข้าไปซ่อนในผนังได้อย่างไร ทางเจ้าตัวได้ออกมาบอกพร้อมถึงแสดงวิธีการซ่อนเงินว่าเอาเงินเข้าไปในผนังไม้อัดนั้นได้อย่างไร ซึ่งจะมีช่องเล็กๆที่สามารถสอดเงินที่พับเล็กๆเข้าไปซ่อนได้ ซึ่งเขาก็ได้ซ่อนมา 6-7 เดือนแล้ว รวมทั้งหมดยอดเงินกว่า 30,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ